มาดูวิวสวยๆอีกแล้วนะคะเนี่ย สวยมาก นั่งดูวิวไปก่อนนะคะ มาดูวิวกันนะคะ ดูตามนั้นแหละ อือหือ นี่สาวน้อยของเราก็พามาถึงที่นี่ <laughs> สาวน้อยของเราก็มาพามาถึงให้พวกเราที่นี่เลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ
Nu rechts en daarna links afslaan.
นะคะ Ja, maar daar nog links kan misschien.
Nu links.
โอ้แล้วกวางอ๋ออันนี้เขาเลี้ยงไว้นะโอ้กวาง
Na driehonderd meter links afslaan.
ค่ะ บ้านเก่าแก่ว่า บ้านโบราณสวยๆมากเลยนะคะแบบชอบมากเลยอ่ะบ้านเก่าแก่โบราณที่แบบว่าเก่าแก่ข้างในไม่แก่นะคะคือแบบ <laughs> ข้างนอกเขาก็ปลูกดอกไม้สวยงาม แถวแถวนี้ก็คือ บ้านเก่าแก่ที่สุด แต่ว่าเขาแต่งใหม่เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็สี่ร้อยกว่าปีนะคะบ้านแถวนี้นะคะ อันนี้ไม่ใช่สี่ร้อยกว่าปีนะคะเออเพิ่งสี่สิบนะคะ อ่อนกว่าเราตั้งสี่ห้าปีเหมือนกันนะคะสี่ปีรอบๆก็มีมีรูปอยู่เนาะที่ถ่ายไปเมื่อกี้นั่นแหละก่อนที่เข้ามานะโอ้ก่อนหรือว่าหลังไม่รู้ละ <laughs> ก็อันนี้อันนี้คือระเบียงข้างหลังพอเรานอนกันเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ข้างล่างกันนะคะ นี่แหละคือความรีแลกซ์ของพวกเรา บ้านเก่าบ้านแบบโบราณไม่ใช่เก่านะคะข้างในนี้ก็เขาแต่งแบบ ใหม่บ้านใหม่มากนะ แต่ว่าเขาแบบทุกอย่างเขาจะเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์ของโบราณนะแบบน่าอยู่ ก็มีขายทุกอย่างนะคะที่นี่ข้างในมีบีเอ๊ะไม่ใช่มีเบียร์นะมีไวน์มีอะไรทุกอย่าง อร่อยมากนะคะ นี่ก็คือรอบบ้านนะคะ ถ้าใครอยากมาเดี๋ยว เราเก็บการ์ดไว้ให้นะคะที่อยู่ไว้ให้นะสงบมากนะคะ ปลอดภัยมากเลยนะคะแถวนี้มีแต่คนแก่นะคะ โรคอะไรที่มาเนี่ยคงไม่มาหาพวกเรานะคะ <laughs> ปลอดภัยที่สุดนะคะต้องเที่ยวแบบนี้นะคะช่วงนี้ ให้ดูคนสามีโบราณนิดนึงนะคะเขาหัวคนเอ่อโบราณนะ <laughs> น่าเกลียดมากเลยฉันนี่ก็เล่นไปเรื่อยเปื่อยออกมาแล้วแต่ว่า มอย เยอะมอย ยังเป็นแบบนี้อยู่นะเนี่ย บ้านแถวนี้สวยๆนะบ้านเก่าๆไม่ใช่ว่าบ้านไม่ได้เก่านะแบบโบราณ นี่แหละค่ะมาที่เขาให้นอน แบบนี้แหละนี่บ้านละนี่ก็เป็นแบบนี้แหละใช่ไหม บ้านไม้นะคะ โน่น มากเลยนะคะแบบชอบมากเลยอ่ะบ้านเก่าแก่โบราณที่แบบว่า เก่าแก่ข้างในไม่แก่นะคะคือแบบ <laughs> ข้างนอกเขาก็ปลูกดอกไม้สวยงาม แถวแถวนี้ก็คือ บ้านเก่าแก่ ที่สุดแต่ว่าเขาแต่งใหม่เรียบร้อยหมดแล้วนะคะก็สี่ร้อยกว่าปีนะคะบ้านแถวนี้นะคะอันนี้ไม่ใช่สี่ร้อยกว่าปีนะคะเออเพิ่งสี่สิบนะคะอ่อนกว่าเราตั้ง สี่ห้าปีเหมือนกันนะคะสี่ปีรอบๆก็มีมีรูปอยู่เนาะ ที่ถ่ายไปเมื่อกี้นั่นแหละก่อนที่เข้ามานะ โอ้ก่อนหรือว่าหลังไม่รู้ละ <laughs> ก็อันนี้อันนี้คือระเบียงข้างหลังพอเรานอนกันเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ข้างล่างกันนะคะ นี่แหละคือความรีแลกซ์ของพวกเรา บ้านเก่าบ้านแบบโบราณไม่ใช่เก่านะคะข้างในนี้ก็เขาแต่งแบบ ใหม่บ้านใหม่มากนะ แต่ว่าเขาแบบทุกอย่างเขาจะเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์ของโบราณนะแบบน่าอยู่ ก็มีขายทุกอย่างนะคะที่นี่ข้างในมีเบียร์เอ๊ะไม่ใช่มีเบียร์นะมีไวน์มีอะไรทุกอย่าง อร่อยมากนะคะ นี่ก็คือรอบบ้านนะคะ ถ้าใครอยากมาเดี๋ยว เราเก็บการ์ดไว้ให้นะคะที่อยู่ไว้ให้นะสงบมากนะคะ ปลอดภัยมากเลยนะคะแถวนี้มีแต่คนแก่นะคะ โรคอะไรที่มาเนี่ยคงไม่มาหาพวกเรานะคะ <laughs> ปลอดภัยที่สุดนะคะต้องเที่ยวแบบนี้นะคะช่วงนี้ ให้ดูคนสามีโบราณนิดนึงนะคะเขาหัวคนเอ่อโบราณนะ <laughs> น่าเกลียดมากเลยฉันนี่ก็เล่นไปเรื่อยเปื่อยออกมาแล้วแต่ว่า โมย เฮ้ยโมย